สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ ในสัปดาห์นี้เราจะมาพยากรณ์นะคะ ดวงชะตาของคนที่เกิดทั้ง 7 วันนะคะ ในระหว่างวันที่ 26 เมษายนถึง 2 พฤษภาคมนะคะว่าดวงชะตาของแต่ละวันนะคะ ในช่วงระยะเวลานี้จะเป็นยังไงนะคะ ก่อนที่จะไปฟังก็กดติดตามให้ด้วยนะคะ ก็มาเริ่มที่วันแรกก็คือวันอาทิตย์นะคะ การงานของคนวันอาทิตย์ในสัปดาห์นี้นะคะ ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีเลยนะคะ ประสบผลสำเร็จในสิ่งที่ตั้งไว้นะคะ ได้รับการสนับสนุนจากเพื่อนร่วมงาน แล้วก็จากเจ้านายเป็นอย่างดีนะคะ ส่วนเรื่องการเงิน ของคนวันอาทิตย์ในสัปดาห์นี้นะคะ ให้ระมัดระวังการสูญเสียทรัพย์นะคะ ทรัพย์สินอาจสูญหายได้เลยนะคะ ในสัปดาห์นี้นะ ส่วนเรื่องสุขภาพคนวันอาทิตย์ ในสัปดาห์นี้ก็ไม่มีอะไรน่าวิตกกังวลนะคะ แต่ก็ให้ระมัดระวังเรื่องการติดไวรัสโควิด-19 นะคะ เป็นการทำนายคร่าวๆนะคะ ของคนที่เกิดวันอาทิตย์ค่ะ การงานดีการเงินให้ระมัดระวังเรื่องการสูญเสียทรัพย์ ส่วนเรื่องสุขภาพก็ระวังติดโควิด-19 นะคะ เป็นการทำนายคร่าวๆค่ะ ต่อไปนะคะก็มาฟังดวงชะตาคนที่เกิดวันจันทร์นะคะ ในช่วงวันที่ 26 เมษายนถึง 2 พฤษภาคมนะคะ การงานของคนที่เกิด ดวงชะตาของคนวันจันทร์นะคะ การงานในสัปดาห์นี้นะคะ ก็ค่อนข้างที่จะมีความวิตกกังวลในหน้าที่การงานของตัวเองเป็นอย่างมากเลยนะคะ ยังไงก็ให้มีสตินะคะ ตั้งรับกับปัญหาที่จะเกิดขึ้นอะไรต่างๆ คุณสามารถแก้ไขได้นะคะก็ปัญหาเหล่านี้ทำให้คุณวิตกกังวลมากก็คือจะเป็นจากเพื่อนร่วมงานนะคะ ก็ มันอาจจะ เป็นปัญหาที่ไม่ค่อย ก็ไม่ได้ใหญ่มากแต่ทำให้คุณไม่สบายใจจริงๆนะคะสำหรับคนที่เกิดวันจันทร์นะ ต่อไปเรื่องการเงินนะคะ การเงินของคนวันจันทร์นะคะ ก็มีให้จับจ่ายใช้สอยนะคะ บ้างนะคะ บ้างก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์พอที่จะประคับประคอง ที่จะให้ตัวเองรอดนะคะ ถือว่าการเงินของคุณวันจันทร์ก็ ประคับประคองตัวเองนะ ส่วนเรื่องสุขภาพนะคะ คนวันจันทร์ในสัปดาห์นี้ให้ระมัดระวังเรื่องการเจ็บป่วยนะคะ การ ก็ไวรัสโควิด-19 นี่แหละค่ะ หรือว่าโรคภัยไข้เจ็บอื่นๆนะคะ ส่วนใหญ่จะเป็นไปทาง ปวดหลังนะ ถ้าว่าเป็นโรคที่ถ้าไม่ใช่โควิด-19 ก็จะเป็นเกี่ยวกับทางระบบไขสันหลังนะคะ ก็ เป็นการทำนายคร่าวๆนะ ของคนที่เกิดวันจันทร์นะคะ ในช่วงวันที่ 26 เมษายนถึง 2 พฤษภาคมนะคะ ต่อไปนะคะก็จะมาทำนายดวงชะตาคนที่เกิดวันอังคารนะคะใน ระหว่างวันที่ 26 เมษายนถึง 2 พฤษภาคมนะคะ การงานของคนวันอังคารในสัปดาห์นี้นะคะ ค่อนข้างที่จะแย่เลยนะคะ จะมีเรื่องการทะเลาะเบาะแว้งในที่ทำงาน หรือว่าการทรยศหักหลังกันในที่ทำงานเลยนะคะ สำหรับคนเกิดวันอังคารในสัปดาห์นี้ ถ้ามีเรื่องอะไรในที่ทำงานก็ขอให้ตั้งสตินะคะ รับมือกับมัน ส่วนเรื่องการเงินก็มีให้จับจ่ายใช้สอยเป็นอย่างดีนะสำหรับคนที่เกิดวันอังคารในสัปดาห์นี้ ส่วนเรื่องสุขภาพก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีนะคะ เป็นห่วงเฉพาะการงานของคนที่เกิดวันอังคารในสัปดาห์นี้ระวังเรื่องการมี เรื่องทะเลาะเบาะแว้งกันในที่ทำงานนะ ก็ให้ระมัดระวังควบคุมสติตัวเอง นะคะ ประคับประคองนะคะ ให้ก้าวผ่านเรื่อง ทะเลาะวิวาทหรือว่าการเข้าใจผิด ไปให้ได้นะคะ เป็นการทำนายคร่าวๆของคนที่เกิด วันอังคารนะคะ ต่อไปนะคะ เป็นการทำนายดวงชะตาคนที่เกิดวันพุธนะคะ ในระหว่างวันที่ 26 เมษายนถึง 2 พฤษภาคมนะคะ การงานการเงินของคนวันพุธในสัปดาห์นี้อยู่ในเกณฑ์ดีมากๆเลยนะคะ การงานดีการเงินดี แต่เรื่องสุขภาพให้ระมัดระวังเรื่องอุบัติเหตุนะคะ ถึงขั้นอุบัติเหตุร้ายแรงเลยนะคะ ก็ ไปไหนมาไหนหรือว่าเดินทางนะคะ ไปกับหมู่คณะอะไรต่างๆนะคะ ก็ให้มีสตินะคะ ให้ระมัดระวังนะคะ สวดมนต์ไหว้พระนะ แล้วก็ที่สำคัญก็ให้ระมัดระวังจากการติดเชื้อนะคะโควิด-19 นะคะ อันนี้คือทุกๆวันเลยนะคะ อาทิตย์ถึงเสาร์คือให้ระมัดระวังนะคะ ก็ไม่ต้องทางที่ดีถ้าไม่จำเป็นก็ไม่ต้องไปไหนเลยนะคะ สำหรับวันพุธนะคะ การงานการเงินดีมาก แต่เรื่องสุขภาพให้ระมัดระวังเรื่องอุบัติเหตุนะคะ นี่คือ มีไพ่ค่อนข้างที่จะมีความเสี่ยงสูงมากๆนะคะ ก็เป็นการทำนายคร่าวๆของคนเกิดวันพุธนะคะ ต่อไปนะคะก็จะมาทำนายดวงชะตาของคนที่เกิดวันพฤหัสนะคะ ระหว่างวันที่ 26 เมษายนถึง 2 พฤษภาคมนะคะ การงานของคนเกิดวันพฤหัสของคนที่เกิดวันพฤหัสนะก็ ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีนะคะ ได้รับการสนับสนุนจากเพื่อนร่วมงานจากเจ้านายเป็นอย่างดีนะ ส่วนเรื่องการเงินแล้วก็สุขภาพในสัปดาห์นี้การเงินแย่มากๆเลยนะคะ ถูกคดโกงอะไรต่างๆนะคะ คือการเงินแย่มากเลยในสัปดาห์นี้ ส่วนเรื่องสุขภาพก็ให้ระมัดระวังเรื่องอุบัติเหตุนะคะ เป็นการทำนายแบบคร่าวๆนะคะสำหรับดวงชะตาคน ที่เกิดวันพฤหัสนะคะ ในวันที่ 26 เมษายนถึง 2 พฤษภาคมค่ะ ต่อไปนะคะก็ถึงคิววันศุกร์แล้วนะคะ การงานของคนวันศุกร์นะคะ การงานการเงินและก็สุขภาพของคนวันศุกร์ในสัปดาห์นี้ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีมากๆนะคะ ทั้ง3ด้านนะคะ การงานก็ดี การเงินก็ดีและสุขภาพก็ ดีนะคะ แต่ถึงกระนั้นเรื่องสุขภาพก็ให้ระมัดระวังเรื่องโควิด-19 ด้วยนะคะ ก็เป็นการทำนายคร่าวๆให้กับคนที่เกิดวันศุกร์นะคะ ในระหว่างวันที่ 26 ถึง 26 เมษายนถึง 2 พฤษภาคมนะคะ เป็นการทำนายคร่าวๆค่ะ
ในวันที่โลกร้างความหวังให้ว่าง
ก็ถึงคิว คนที่เกิดวันเสาร์แล้วนะคะ ทำนายในช่วงวันที่
มันหาย
26 เมษายนถึง
ใครจะช่วยเติมเพิ่มกำลังใจ
2 พฤษภาคมนะคะ การงานของคนที่เกิดวันเสาร์ในสัปดาห์นี้นะคะ
ให้ฉัน
ไม่ได้ดั่งใจของ
ได้เริ่ม
เจ้าของวันเกิดเลยนะคะ
ต่อสู้อีกครั้ง
ก็คือ
บน
มีแต่ปัญหารอบด้านนะคะแต่ก็สามารถที่จะคลี่คลายและก็แก้ปัญหาได้นะ
หนทางไกล
แต่ก็ทำให้คนวันเสาร์รู้สึกนอยในที่ทำงานมากๆนะคะ ส่วนเรื่องการเงินก็มีให้จับจ่ายใช้สอยนะคะ ส่วนเรื่องสุขภาพนะคะ ก็ให้ระมัดระวังโควิด -19 นี่นะคะ
ให้ ชีวิต
แล้วก็ให้ระมัดระวังเรื่องอุบัติเหตุด้วยนะ
ได้มีแรงใจ ให้
เป็นการทำนายคร่าวๆนะคะ
ดวงใจ ลุก
การงาน
โชนความหวัง
ไม่ได้ดั่งใจ การเงินก็มีให้จับจ่ายใช้สอย ส่วนเรื่องสุขภาพ ก็ถือว่าให้ระมัดระวังเรื่อง ไวรัสโควิด-19 แล้วก็อุบัติเหตุนะคะ เป็นการทำนายให้กับคนที่เกิดวันเสาร์นะคะ ในช่วงวันที่ 26 เมษายนถึง 2 พฤษภาคมนะคะ ก็ทำนายครบ 7 วันแล้วนะคะ ถ้าชอบก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะคะ และก็จะไม่พลาดใน สัปดาห์ต่อๆไปนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ